ญินรอยเท้าแห่งความตาย กลางคืนของภาคใต้เป็นคืนที่ลมทะเลพัดแรง ผสมกับกลิ่นชื้นของป่าพรุที่ลึกและเปียกชุ่มด้วยน้ำกร่อย เสียงจิ้งหรีดกับกบร้องประสานกันอยู่ท่ามกลางความมืดที่หนาทึบ อับดุล ชายหนุ่มชาวบ้านวัย30 กว่า เดินลากตะกร้าตาข่ายที่ใช้ดักปลา กลับจากลำคลองเล็กๆ ที่อยู่ห่างหมู่บ้านพอสมควร เขาเป็นคนชินกับความเงียบและความมืด แต่คืนนั้นมันแปลก เงียบเกินไป แม้แต่เสียงใบไม้ไหวจากลมก็เหมือนหายไปหมด เหมือนโลกหยุดหายใจ อับดุลหยุดก้าว มองไปรอบๆ ไฟฉายที่ถืออยู่ส่องไปตามทางดินเล็กๆ เห็นเพียงควันจางๆลอยอยู่ต่ำกับพื้นดิน กลิ่นเหม็นสาบแปลกๆโชยเข้าจมูก คล้ายกลิ่นเนื้อเน่า แต่ก็เหมือนกลิ่นสนิม เขารู้ คนแถวนี้มักเล่ากันว่า ถ้าได้กลิ่นแบบนี้ให้รีบกลับบ้าน เพราะมันคือกลิ่นของญิน สิ่งลึกลับที่ไม่ใช่ทั้งคน ไม่ใช่ทั้งผี แต่เป็นวิญญาณเร่ร่อนจากอีกโลกหนึ่ง ที่ชอบเล่นกับความกลัวของมนุษย์ เสียงฝีเท้าดัง กุก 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 ตามเขามา ทั้งที่อับดุลแน่ใจว่าเขาเดินคนเดียวตลอดทาง เขาเร่งก้าวให้เร็วขึ้น แต่เสียงนั้นก็ยังคงดังชัดขึ้นเรื่อยๆ จนเกือบจะข้างหลังเขาอยู่แล้ว ใครนั่น เขาหันไปถาม เสียงเขาแหบเพราะความกลัว แต่ไม่มีใครอยู่ มีเพียงความมืดและเงาของต้นไม้ที่โยกไหวเบาๆ จู่ๆเสียงหัวเราะต่ำๆก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ฮึฮึฮึเสียงนั้นฟังเหมือนคนแก่กับเด็กพูดซ้อนกัน แผ่วเบาแต่แทรกเข้ามาในหูเหมือนกระซิบข้างแก้วหู อับดุลหันขวับไปอีกครั้ง คราวนี้ไฟฉายส่องไปเห็นเงาสูงโยงผิดธรรมชาติยืนอยู่กลางทาง หัวของมันก้มจนคอเอียงเกือบขาด แขนยาวจนถึงพื้น เขาไม่คิดอะไรแล้ว วิ่งเต็มแรง แต่ทางข้างหน้ากลับเหมือนยาวไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งที่ควรจะถึงหมู่บ้านในไม่กี่นาที ไฟฉายเริ่มสว่างสว่างดับๆ และในจังหวะที่แสงกระพริบ เขาเห็นเงาของสิ่งนั้นโผล่มาข้างๆทางตลอดเวลา เหมือนมันเดินคู่มากับเขา แต่ไม่ใช้ขา เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นชัด กลับ กลับ ไป ไป อับดุลสะดุดรากไม้ล้มลง ขาข้างหนึ่งเจ็บจนแทบขยับไม่ได้ เขาเงยหน้ามอง เห็นขาของสิ่งนั้นค่อยๆก้าวออกมาจากความมืด ผิวดำด้านเหมือนถูกเผา แขนยาวเลื้อยบนพื้น และหัวมันค่อยๆเงยขึ้น เผยให้เห็นดวงตาสีขาวโพลนไม่มีตาดำ แต่ก่อนที่มันจะก้าวถึงตัว เสียงอาซานจากมัสยิดในหมู่บ้านก็ดังมาไกล มันหยุดกรึก เหมือนถูกตรึงไว้ก่อนถอยกลับไปในเงามืด เสียงลมกลับมา เสียงแมลงร้องกลับมา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อับดุลคลานกลับมาถึงบ้านทั้งตัวสั่น เขาไม่เคยบอกใครว่าพบอะไรคืนนั้น แต่หลังจากวันนั้น ทุกคืนเวลาลมทะเลพัด เขามักได้ยินเสียงฝีเท้าและเสียงหัวเราะแผ่วๆลอยมาตามลม เสมอ ตั้งแต่คืนนั้น อับดุลไม่กล้าออกไปหาปลาตอนกลางคืนอีก แต่ความสงบก็อยู่ได้ไม่นาน หมู่บ้านเริ่มมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น เด็กเล็กหายตัวไปกลางดึก เสียงเรียกชื่อแผ่วๆในความมืด หรือรอยเท้าใหญ่ผิดธรรมชาติบนดินโคลนรอบหมู่บ้านที่มองไม่เห็นปลายทาง คืนหนึ่ง ลมทะเลพัดแรงกว่าทุกครั้ง อับดุลนอนไม่หลับ เสียงฝีเท้า กุก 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 ดังขึ้นจากข้างบ้าน แม้เขาจะอยู่ในบ้านเพียงลำพัง แต่เหมือนมีใครเดินวนอยู่รอบตัว เขาหยิบไฟฉายส่องไปตามทาง มองเห็นเพียงเงาต้นไม้ที่บิดตัวเหมือนยืดขยายผิดธรรมชาติ หมอกบางลอยต่ำเหนือพื้นดินเหมือนมีชีวิต เสียงกระซิบแผ่วเบาเริ่มดังชัดขึ้น ออก ออก มา ข้างนอก อับดุลหัวใจเต้นแรง ค่อยๆ เปิดประตูด้านหลังบ้าน แต่ความมืดด้านนอกกลับยืดออกที่ แทนที่จะถึงบ้านเพื่อนบ้าน กลับเห็นเงาสูงโยงผิดธรรมชาติยืนอยู่กลางลาน แขนยาวพันรอบต้นไม้ ผิวดำด้านเกรียมคล้ายถูกเผา หัวเอียงเหมือนรอเวลา เขาถอยหลังแต่เหยียบกิ่งไม้ดังเปรี้ยง ไฟฉายกระพริบ และทันใดนั้นเสียงหัวเราะดำต่ำก็ดังขึ้นรอบตัว คล้ายมีใครซ่อนอยู่ในความมืด จากเงานั้นเด็กผู้หญิงที่หายไปปรากฏตัวด้วยสีหน้าไร้ชีวิต ร่างกายเธอช้าๆลอยขึ้นเหมือนหมอกดำ อับดุลวิ่งเต็มแรง พุ่งไปทางทางออกหลังบ้าน แต่เหมือนบ้านกลายเป็นเขาวงกตก้าวไปทางไหนก็เจอแต่ความมืดและเงาแปลกๆ ทุกครั้งที่ไฟฉายกระพริบ เขาเห็นเงาของสิ่งนั้นยืนใกล้ๆ ไม่ว่าก้าวไปทางใด มันก็ปรากฏขึ้น เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะดังขึ้น ไม่หนี ไม่รอด ไม่รอด ร่างกายของอับดุลเริ่มสั่น กลิ่นเน่าสาบพุ่งเข้าจมูกจนแทบอาเจียน หมอกดำคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ เด็กผู้หญิงที่หายไปเปลี่ยนร่างเป็นหมอกดำลอยตามพื้นดิน คล้ายมีชีวิตเอง เขาหมอบลงกลางทาง หัวใจเต้นแรง แต่เสียงอาซานจากมัสยิดในหมู่บ้านดังมาไกล เป็นเหมือนสัญญาณชีวิตชั่วคราว มันหยุดยืนมองเขาอยู่ไกลๆ ก่อนถอยกลับไปในเงามืด แต่เขารู้ว่ามันยังรออยู่ รุ่งเช้า อับดุลพยายามกลับไปบ้านของตัวเอง แต่พบว่ารั้วบ้านเปิดเอง และมีรอยเท้าใหญ่ประหลาดคอยวนรอบบ้าน เหมือนญินมาดูเขาตลอดคืน เขาก้าวเข้าบ้านอย่างระแวดระวัง และพบว่าร่างเด็กผู้หญิงที่หายไปวางอยู่บนพื้นห้องนั่งเล่น แต่สายตาเธอไร้ชีวิต และร่างเริ่มค่อยๆ จางเป็นหมอกดำอีกครั้ง หมู่บ้านเริ่มหวาดกลัว แต่ไม่มีใครกล้าออกไปกลางคืนอีก อับดุลรู้ตัวว่าเขาไม่สามารถหลบหนีได้อีกต่อไป สิ่งนั้นอาจเข้ามาในชีวิตประจำวันของเขาได้ทุกเวลา คืนนั้น เขาได้ยินเสียงฝีเท้าและเสียงหัวเราะแผ่วๆในบ้านของตัวเองอีกครั้ง แต่เมื่อเงยหน้ามองกลับ มันยืนอยู่บนหน้าต่างชั้นสอง มองเขาอยู่ราวกับบอกว่ายังไม่จบ คุณคิดว่าสิ่งนั้นจะกลับมาหาอับดุลอีกไหมครับ จะเริ่มออกล่าในหมู่บ้านทั้งหมู่ หรือยังตามเขาอยู่เพียงคนเดียว แนะนำวิธีรอดของอับดุลในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนี้ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความหลอนสยองขวัญต่อไป